โหเราพูดกันถึงเรื่อง lifelong learning อย่างเข้มข้นเต็มไปหมดเลยนะครับหลายมิติมากเนี่ยอยากถามพี่เอ๋ว่าแล้วหนังสือของ
ครับครับ
ที เค Park คือ
ครับ
Lifelong Learning Focus เนี่ยครับ
ครับครับ
เอ่อเราจะไปสามารถหาอ่านได้ที่ไหนหรือว่ามีออนไลน์ให้เข้าถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ เอ่อเอาออนไลน์เลยสะดวกที่สุดเป็นอีบุ๊กนะฮะเข้าทางเว็บไซต์
ครับ
ที เค Park ได้เลยนะหมวดชื่อว่าความรู้ลองคลิกเข้าไปจะมีหนังสือน่าจะอยู่ในเมนูชื่อว่าหนังสือวิชาการนะตั้งชื่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอยู่ลึกนิดนึงนะ
อ๋อ ผมอ่านแล้วมันไม่ได้แบบวิชาการแบบ
นะ ไม่ใช่วิชาการถูกฮะ
เครียดขนาดนั้น
ฮะฮะที่นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นปรัชญาอันหนึ่งของ ที เค Park นะเราพยายามจะย่อยความรู้เป็นปรัชญาของสบร
ครับ
OKMD ด้วยเช่นเดียวกัน
อ่าครับ
เราพยายามที่จะจัดการความรู้แล้วย่อยความรู้ให้เข้าถึงได้ง่ายเข้าใจง่ายๆแล้วก็ไปต่อยอดลงลึกอื่นๆต่อไปถ้าเป็น
อืม
ที เค Park ก็ลงลึกด้วยการไปหยิบยืมหนังสือ
อืม
ในที เค Park ซึ่งมีทั้ง ออนไซต์ในพื้นที่ชั้นแปด Central World หรือออนไลน์ทาง ที เค Read นะฮะ
แอบแอบไปนั่งเฉยๆไม่ไม่อ่านหนังสือได้ไหมครับ
ได้ได้เออยิ่งตอนนี้ยิ่งน่าเข้าไปนั่งนั่งเฉยๆก็ได้นะครับนะ
ได้ แต่แต่นั่งเฉยๆสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเล่มนั้นมันน่าสนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทนไม่ไหว เดี๋ยวจะทนไม่ไหว นะขอให้ไปนั่งดูก่อนแล้วกันฮะแล้วจะรู้ว่าในที่สุดแล้วคุณจะทนไม่ไหวกับเสน่ห์ของหนังสือที่อยู่รอบตัว
อ่า ครับ อืม
นะ
ครับทีนี้มาถึงคำถามท้ายๆละ
ครับ
ว่าแล้วสมมุติถ้าเกิดว่าเราเกิดอยากจะเป็น lifelong learner นักเรียนรู้ตลอดชีวิตขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับครับ
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เติบโตมาในสังคมที่มันบ่มเพาะเราให้เป็นแบบนั้นเท่าไหร่เนี่ยเราต้องเราต้องทำยังไงบ้างครับพี่เอ
ครับ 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 คือคำถามที่ตอบยากเป็นคำถามที่ดีที่ตอบยาก
ครับ
นะฮะแล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้เป็นเป็นผู้รู้ในเรื่องใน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 เรื่อง how to หรือแนะนำแบบนี้ก็จะไปขอยืมคนอื่นก็แล้วกันคือ
อืม ครับ
การการเป็น lifelong learner เนี่ยในในยุคนี้เราต้องเข้าใจสิ่งแวดล้อมที่เมื่อกี้เราคุยกันมาเรื่องยาวก่อนนะฮะว่าถ้าเราเข้าใจว่าโลกมันซับซ้อนมันมีข้อมูลมากมายมหาศาล
ครับ
เขาบอกสปีดของความรู้เนี่ยนะเพิ่มขึ้นเท่าตัวในทุกสิบสองชั่วโมง
อ๋อใช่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 
<laughs> แล้วคุณคิดว่ามันมหาศาลขนาดไหนอะ
เห็น มีคนบอกว่าข้อมูลที่เราสร้างขึ้นในสามปีล่าสุดเนี่ย
<laughs> ครับ
มันมากกว่าที่มนุษย์เคยสร้างมาตลอดหมื่นปี
โอ้โหเนี่ยพอยกตัวอย่างนี้เรายิ่งตกใจแล้วคือพอเราเข้าใจว่าโลกเป็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเราถึงจะเข้าใจว่าในแต่ละคนจึงมีความต้องการที่เรียนรู้เนี่ยไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ไม่อาจจะเหมือนกันแต่ก็เหมือนกันบางบางเรื่องบางอย่างดังนั้นวิธีการเรียนรู้หรือวิธีการเขาเรียกอะไรการจัดการการเรียนการสอนหรือการเรียนรู้เนี่ยจึงต้องสนใจเรื่อง personalize
อื
คือมันเป็นเรื่องของบุคคลแต่ละบุคคลมากๆเลยคือคุณจะไปเหมาเข่งเหมาโหลไม่ได้อีกแล้วอะนะ
ม อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะยังคงมีวิชาอ่านนอกเวลาอยู่
ครับ
แต่แต่ก่อนเนี่ยเวลาเรามีอ่านนอกเวลาเราจะเป็นเป็นหนังสือ
เล่ม
บังคับใช่ไหม
เล่มเดียวกันหมดอ่านทุกคน
เขาเรียกว่า wholesale
อ่า
นะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียก wholesale reading
ครับ
<laughs> แต่ต่อไปเนี่ยการอ่านหนังสือนอกเวลามันควรจะเป็น choice reading อ่ะ เพราะแต่ละคนอาจจะอยากอ่านอะไรก็ได้ ซึ่งอันนี้คนสอนก็คงเหนื่อยหน่อยนะถูกไหมแต่ถ้าเขารู้จักปรับวิธีการเรียนการสอนว่าเป็นเป็นเรื่องของ
อืมอืม
participation เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบ ต้องอ่านอันนั้นแล้วถ้าตอบแบบนี้จะถูกตอบแบบนั้นจะผิด
ผมว่าคนสอน
มันจะเปลี่ยน
คนสอนน่าจะสนุกขึ้นนะครับเพราะว่าตัวสมมุติมีหนังสืออยู่ยี่สิบเล่มแล้วใครจะเลือกอ่านคนสอนจะได้อ่านตั้งทั้งยี่สิบเล่มเลยสนุกจะตาย
ครับ บางเรื่องอาจจะไม่เคยอ่านเลยเออกลายเป็นลูกศิษย์มามาคุยให้ฟัง
อ่ะใช่ ครับ
จริงๆมันมันบรรยากาศแบบนี้มันจะเป็นบรรยากาศที่ผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนไป นะยังมียังมีผู้สอนที่ยังปรับตัวไม่ทันมี
ครับ
นะยังมีอยู่ข่าวคราวเราก็ได้เห็นนะยังมีผู้สอนที่ยังยังติดอยู่ในโลกที่ ใช้ใช้อำนาจควบคุมในเรื่องเรื่องการเรียนการสอนหรือแม้แต่การเรียนรู้ทั่วไป
อืม
แต่ผู้สอนอาจจะเริ่มปรับตัวตรงนี้แล้วมันก็จะสนุกขึ้น คือ ยกตัวอย่างนี้เพื่อเห็นว่าไอ้ไอ้ personalize เนี่ยจะกลายเป็นหัวใจอันหนึ่งของของของผู้เรียน ซึ่ง ทั้งตัวเราเนี่ยนะผู้เรียนหรือถ้าเราเป็นเป็นผู้ผู้ผู้สอนหรือผู้ผู้ จะเป็นโค้ชที่ให้ความรู้เนี่ยก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย นะองค์กรอย่างสบรอย่าง ที เค Park หรือมิวเซียมสยามก็ดี เรามีหน้าที่ อันหนึ่งก็คือมีการพัฒนามีมีเอ่อเป็นผู้พัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เข้าถึงง่ายทันสมัยสะดวกดึงดูดคน และเรายังมีหน้าที่ส่งเสริม
อืม
ความรู้เรื่องของการอ่านด้วยก็ต้องเข้าใจจุดนี้
ครับ
นะฮะ การจะไปคิดอะไรที่มันเป็นแบบเหมาโหลเป็นแบบ wholesale เนี่ยมันก็ยากนะซึ่งอันนี้เนี่ยแหละเมื่อกี้ก่อนเข้ามาในรายการแล้วก็แอบคุยกันนะว่าบางทีเนี่ย การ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 ใช้ตัวชี้วัด แบบที่เคยเป็นมาในอดีตมันก็อาจจะเป็นปัญหา
อืม
ในความเปลี่ยนแปลงของการเรียนรู้ยุคใหม่ซึ่งอันนี้
บางอย่างมันมันมันชี้มันวัดไม่ได้อะครับ
อ่าหรือหรือมันไม่ได้ในในในปีงบประมาณนั้นอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ต้องฝาก
การการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง อ่า ครับ
ฝากฝากไปไปคิดในเรื่องของของการการควบคุมกำกับเรื่องนี้ด้วยว่ามันจะเท่าทันกับความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านี่กลับมาเรื่อง
อืม
personalize เนี่ยนั้น ความเป็น personalize เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ว่า มันเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงของแต่ละคน อันที่สองก็คือว่า คนที่จะเป็น lifelong learner ได้เนี่ยนะฮะต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่ สิ่งสิ่งสำคัญที่จะทำให้ตัวเองเป็นเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตได้คือตัวเองต้องมี self directed
อื ม
เป็นคนที่กำกับ
อืม ตัวเอง
การเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง อันนี้มันอาจจะไปผูกพันกับเรื่องของของวินัยในตัวเองอยู่ด้วยส่วนหนึ่งนะกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันถ้าจะโทษนะอาจจะโทษสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่มันจะมีอะไรจูงใจหรือไม่จูงใจ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของบุคคลแล้วมันกลับมาเหมือนเรื่อง personalize
ครับ
ไกลๆ
ครับ
ว่าตัวบุคคลเองก็ต้อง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 พร้อมที่จะเป็นเป็นเป็น self directed learners นะฮะซึ่งการการที่เราจะเป็นแบบนั้นได้นะมันมีมันมีลักษณะร่วมอยู่ สองสาม อย่าง สามสี่ อย่างนี้ขโมยคนอื่นมามันไม่ใช่ความคิดผมนะฮะอันแรกคือเราจะเป็น self directed learner ได้อันที่หนึ่งคือต้องมี self motivation
อืม
คือมีแรงจูงใจส่วนตัวที่มากพอที่จะทำให้เราอยากอยากรู้ แล้วมันมันก็โยงไปกับที่ตอนแรก ๆ ที่เราคุยใช่ไหมครับว่าสิ่งแวดล้อมมันทำให้เรามี
ครับ
motivate พอไหมหรือว่ามันมีข้อจำกัดสารพัดจนกระทั่งเบื่อไปเอง ไม่อยากรู้แล้ว ก็ต้องไปนั่งวิจารณ์กันว่าว่า
ครับ
environment ก็ดีไอ้ไอ้ระบบนิเวศที่มันหล่อหลอมไอ้ไอ้ความอยากรู้เนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าลำพังมีแค่ห้องสมุดสวยๆทำให้คนอยากรู้ป่ะนี่ถ้าพูดอย่างนี้มันตอบในตัวเองว่าไม่ไม่ไม่แน่ๆเลยอะไรเงี้ยมันมีอย่างอื่นอีกเยอะนะอันที่สองที่จะทำให้คนที่อยากจะเป็น
อืม ครับ
lifelong learner เนี่ยมี self directed learn เป็น self directed learner ก็คือความอยากที่จะเรียนรู้
อืม
นะฮะเอ่ออย่าใช้ความอยากที่เรียนรู้ไม่ไม่ถูกต้องใช้ว่าความความตั้งใจอย่าง willing to learn ความตั้งใจที่ที่ที่อยากที่จะเรียนรู้ตั้งใจที่เรียนรู้คือมี
อา
motivate และตั้งใจมี motivate และตั้งใจนะฮะตั้งใจจะทำมี motivate แต่ไม่ตั้งใจก็ก็ก็คุณก็จะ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  lifelong ไม่ได้
เดี๋ยวมันก็จะหายไปอา
นะฮะ อันที่สามคือสามารถที่จะติดตามความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของตัวเองได้ ซึ่งอันนี้ต้องมีกลไก
อืม
ช่วยตัวเองอาจจะช่วยได้อยู่เหมือนกันในการได้เขาเรียกเหมือน self pace นะฮะดูว่าตัวเองไปได้เร็วได้ช้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนเรียนรู้ทำอาหาร
ครับ
บางคนไปได้สองวันรู้ละบางคนสามารถเขาต้องเขาต้องมีตรงเนี้ยที่เป็นตัววัดของตัวเองได้
อา
จะใช้วิธีแบบแบบการเรียนรู้แบบสมัยก่อน หรือการศึกษาในระบบแต่ก่อนคือเอาข้อสอบมาวัดกันเลย ไม่ได้
อือฮึ
บางคนเป็นปลาแต่ข้อสอบออกเรื่องปีนต้นไม้ปลาที่ไหนมันจะปีนได้ล่ะ
อา ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ครับ
self pace หรือการความสามารถในการมอนิเตอร์ตัวเองเนี่ยต้องมีซึ่งอันนี้อาจจะเป็นทั้งตัวเองส่วนหนึ่งและมีกลไก บางคนเขาเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนี้เขาเรียกแพลตฟอร์ม
อืม
มีแพลตฟอร์มมาช่วยมีอะไรมาช่วยนะฮะอันอันอันที่สี่นะฮะในการเป็น lifelong learner ที่มี self directed ความอยากหรือความกระตือรือร้น หรือความใฝ่เรียนรู้นะฮะเป็นเป็นเรื่อง
อืม อืม
curiosity
อืม
นะฮะ curious about learning นะฮะ ข้อสี่สำคัญมากนะ สำคัญมากมันมันจริงๆมันสำคัญทุกข้อ
ครับ
แต่แต่ข้อนี้มันเหมือนกับ ตัวชี้เป็นชี้ตายบางอย่าง คือถ้าเราไม่อยากอยากอยากรู้อยากเห็นนะในความหมายบวกไม่ใช่อยากรู้อยากเห็นในความหมายลบนะ มันจะ มันจะไม่เกิดความใฝ่รู้อยากรู้เรื่องใหม่ๆตลอดเวลาเราจะนิ่ง เราจะนิ่งนิ่งนิ่งในที่นี้เดี๋ยวนี้เขามีคำว่า fixed mindset ใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
คือรู้สึกว่าความรู้ที่เคยมีอยู่แล้วมัน ใช้ไปได้อากาลิโกตลอดกาลแต่ถ้าเข้าใจ
อ่า
อย่างที่บอก speed ความรู้เนี่ยถ้ามันเพิ่มขึ้นเท่าตัวสิบสองชั่วโมงเนี่ย fixed mindset จะเป็นปัญหาของการเป็น lifelong learner อย่างยิ่งแต่ curiosity หรือ curious to learn เนี่ยจะจะสัมพันธ์กับ growth mindset คือคิดว่ามี
ครับ
ความรู้ที่มีอยู่มันไม่พอหรอก
อืม
ต้องพัฒนาต้องต่อยอดและเปลี่ยนแปลงได้ตลอดคนเราไม่ใช่มีคนที่ฉลาดแล้วฉลาดเลย จบเกียรตินิยมแล้วจะเกียรตินิยมไปทั้งชีวิต ไม่ใช่นะถ้ามีความเข้าใจว่าโลกเปลี่ยนความรู้เปลี่ยนทฤษฎีถูกล้มล้างได้ไม่มีทฤษฎีอะไรที่ถาวรตายตัวตลอดเวลาความรู้ใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลานั้นเราต้องต้องปรับตัวรับมือความรู้ใหม่ๆตลอดใฝ่รู้อยากรู้สงสัยกับความรู้ดั้งเดิมเสมอ
อืม
ข้อสี่เนี่ยจะช่วยให้เราเป็น lifelong learner ที่มีคุณภาพ
อืมอืม
และก็ทำให้เรามีความสุขกับการเป็น lifelong learner ด้วย
อืมใช่อันนี้สำคัญเพราะว่าบางคนบอกว่าโอ้ยฟังดูเหนื่อยจังเลยไม่เป็นละแต่จริงๆถ้ามีสี่อย่างเนี้ย
นะฮะ ครับ
มันไม่เหนื่อยเพราะมันมันอยู่ข้างในเราใช่ไหมครับ
มัน ไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลย
อ่า ครับสุดท้ายครับเอ่อพี่เอ๋มองว่าในอนาคตอะครับรูปแบบการเรียนรู้ของเอาเอาสังคมไทยก็ได้มันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ครับ
จะจะจะมีความหวังมากขึ้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเลยถ้าอย่างนี้ก็ก็เป็นอีกข้อนึงที่ตอบยากมากนะ
ครับ ครับ
ตอบไม่ดีก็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 อันตรายอยู่ <laughs> คือผมมีความหวังอยู่แล้วคุณหนุ่ม
ครับ
มีความหวังอยู่แล้วแก่แล้วแก่แล้วมีความหวังนะ เกี่ยวก็ไม่รู้นะคือเราเห็นความเปลี่ยนแปลง อย่างชัดเจนที่เกิดขึ้นในรอบสิบปีหรือสิบปีเศษๆนี้ในเรื่องการเรียนรู้
อืม
โลกดิจิทัลเนี่ยมีส่วน
อืม
สำคัญอย่างมากโลกสารสนเทศโลกข้อมูลข่าวสารเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้รูปแบบและพฤติกรรมการเรียนรู้และความตระหนัก ความเข้าใจต่อความสำคัญในเรื่องการเรียนรู้เนี่ย มันเข้าไปอยู่ใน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 ตัวบุคคล
อืม
นะฮะ ซึ่งไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหนก็ตามเพราะฉะนั้น แนวโน้มของการเรียนรู้เนี่ยผมคิดว่าดีมันจะดีขึ้นในในความหมายที่ว่ามันจะมันในที่สุดแล้วเนี่ยการกำกับควบคุม มันจะถูกท้าทายมากขึ้นจนกระทั่งมันควบคุมไม่ได้
อืม
เพียงแต่ว่าเราจะปล่อยให้มันเป็นไปตาม เวลาหรือว่ามันควรจะมีการ เรียกร้องชี้แนะข้อเสนอและให้มีการปรับตัวก่อนที่จะไปถึงจุดที่ควบคุมไม่ได้ละเพราะในที่สุดแล้วคนคนก็ต้องมีมีมีเสรีภาพมีมีอิสระในการที่จะจะ
อืม
แสวงหาคำตอบในสิ่งที่ตัวเองสนใจนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกมันยาวนานแค่ไหนแต่ถ้าบอกว่าเป็นแนวโน้ม
อืม
เนื่องจากเราไม่ใช่หมอดูนะ มันก็มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นในดีขึ้นในในความเห็นผมก็คือสังคมมันเปิดมากขึ้น
ครับ
การเรียนรู้นำไปสู่การ ทำให้คนบุคคลสามารถระเบิดระเบิดศักยภาพของตัวเอง
อืม
ได้มากขึ้น
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจุบันอย่างที่ ยู เอ็น ดี พี เขาสำรวจมาที่บอกว่าเด็กวันนี้เกิดมาอีก สิบหก สิบห้า สิบหก ปีข้างหน้าเนี่ยเขาได้ใช้ศักยภาพของตัวเองเพียงแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรฮะแปลว่าความฝันของคนที่เกิดมาคนไทยนะคนไทยนะประเทศไทยนะเด็กวันนี้เกิดมาอีกสิบหกปีข้างหน้าเนี่ยนะ
อืม
ความฝันเขาก็ต้องหันหันครึ่ง
อืมอืม
<laughs> ซึ่งซึ่งอันนี้ถ้าพูดคำแรงๆนะถ้าพูดคำแรงๆนะมันเหมือนอาชญากรรมต่อมนุษย์เหมือนกันนะ
อืมอืม
อันนี้อาจจะคำคำรุนแรงไปผมนึกคำไม่ออกนะแต่แต่มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่มนุษย์ในของของประเทศสมมติไม่ใช่สมมติคือประเทศไทยที่เขาสำรวจมาเกิดมาแล้วในที่สุดก็เขาสามารถเดินไปตามความฝันของตัวเองได้ได้เพียงแค่เกินครึ่งไปนิดหน่อยคือ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยเหตุเพราะว่า เศรษฐกิจไม่ดีสุขภาพไม่ดีคือไม่ได้รับการสาธารณสุขอย่างเพียงพอ ระบบห้องสมุดระบบการศึกษายังคุณภาพต่ำอะไรอย่างนี้นะในที่สุดตัวเขาไม่ได้เติบโตไปไปเป็นเป็นพลเมืองที่ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่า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 เสียใจเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องไอ้เรื่องของ ของของการการปล่อยไปตามยถากรรมเมื่อกี้ที่พูดเดี๋ยวจึงปล่อยไม่ได้เพราะเหตุนี้เพราะต้องถูกถูกเรียกร้องมีข้อเสนอและต้องถูกจัดการ
อืม อืม
คนที่ เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และการส่งเสริมการเรียนรู้สามารถ วางกลไก วางเครื่องมือวาง นโยบาย หรืออื่นใดที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางที่เขาฝันฝันจะเห็นให้กับคนรุ่นปัจจุบันและคนรุ่นหลังจากนี้ได้หรือไม่ถ้าทำได้
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่คนรุ่นรุ่นรุ่นที่แก่ๆแล้วแต่มีอำนาจสูงๆเนี่ยจะทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับสังคมไทยได้
อืม อืม
นะ
ซึ่งมันคือการสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิตแบบแท้จริงขึ้นมา
เพราะมาจากความต้องการของคนที่จะต้องเป็นคน
ต้อง ใช่
generation ถัดๆไปไม่ใช่มาจากความต้องการของคน generation ที่กำลังจะร่วงโรย
ครับ
นะ
โอเค วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอ๋มากนะครับ พี่เอ๋วัฒนชัยวินิจกูลนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาองค์ความรู้สถาบันอุทยานการเรียนรู้หรือ ที เค Park นะครับ ต้องขอบพระคุณพี่เอ๋มากเลยครับขอบคุณครับ
ผม ครับขอบคุณครับยินดีครับ
สนุกมากครับ ก็พบกับ OKMD Talk นะครับ คุยกับคนสร้างความรู้ได้ใหม่ในคราวหน้านะครับ สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง เอ่อ Facebook นะครับของ OKMD นะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ